มันก็สิให้อยู่ดอกค่าหาให้
นี่นะครับพี่น้องธุรกิจมืดนะครับ วันนี้นะครับ การ บรรจุถ่านนะครับของยายพัดนะครับ พิกัดบ้านคำบงนะครับ คุ้มหมู่สิบห้านะครับ ผู้ใดสนใจนะครับถ่านนะครับ คุณภาพดีนะครับ ถ่านชาโคนนะครับ เผาจากเตาซูเปอร์ซันนะครับ ก็ติดต่อนะครับ รับไปต่อได้นะครับ ส่งนะครับถุงละสี่สิบบาทนะครับ บรรจุแน่นๆเลยนะครับ ถุงละสี่สิบบาทนะครับ ถ่านคุณภาพดีนะครับถ่านชาโคนนะครับ นี่นะครับถ่านเราจะ ไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับเผาจากเตา ความร้อนสูงนะครับ คุณภาพดีนะครับ จะไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับถ่านจะไม่ค่อยดำติดมือนะครับ นี่นะครับ นี่ถ่านไม้ลงเรื่อยนะครับ ไม้เศษไม้ลงเรื่อยนะครับ ไม้ไม้ยางไหม ไม้ยางปะไม้ยางปะ
บ่ ไม้แดงไม้จีดไม้ห้างไม้
อ่าไม้เบญจพรรณทั่วไปนะครับ
ยาง
นี่เรียกว่าไม้
ไม้ยางไม้รวม
ไม้รวมนะครับเบญจพรรณนะครับ ไม้เบญจพรรณไม้รวมนะครับ ถ่านดีมากนะครับถ่านนี้นะครับ ได้พลังงานความร้อนสูงนะครับ นี่นะครับ ถุงแบบนี้นะครับ จุแบบนี้นะครับ นี่นะครับ แม่จุให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ นี่ ถุงแบบนี้เลยนะครับ ขนาดแบบนี้นะครับ รับไปขายต่อได้นะครับ เราส่งสี่สิบบาทนะครับ เราส่งถุงละสี่สิบบาท เดี๋ยวยัง เดี๋ยวจะใส่เฉลี่ยให้อีกนะครับ ก็เต็มถุงเลยนะครับสี่สิบบาท รับไป ขายต่อได้เลยนะครับถ่านดีนะครับ ผลิตทุกวันนะครับถ่านผลิตทุกวันนะครับ ดูนะครับ เกรดไม้นะครับ ดูเกรดไม้เรานะครับ นี่นะครับ เศษไม้นะครับ เนี่ยเศษไม้แบบนี้นะครับ ไม้หน้าสามไม้ เศษไม้จากโรงเลื่อยนะครับ รับมาเผาเลยนะครับ ตัวนี้ยังหมาดๆเลยนะครับ ไม้พวกนี้นะครับ มีน้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจอยากได้ผลิตภัณฑ์น้ำส้มควันไม้ก็ นี่เรามีจำหน่ายนะครับ รับเลยนะครับ ขวดละห้าสิบบาทนะครับ รับที่ ที่บ้านห้าสิบบาทนะครับ ไปขายต่อได้เลยนะครับ มีกำไรแน่นอน โอเคนะครับ พี่น้องถ้าสนใจก็ มาหาได้นะครับ ที่คุ้มหมู่สิบห้านะครับ บ้านคำบงนะครับตำบลคำบงอำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า เจ็ด สอง แปด นะครับ ส่งได้นะครับ ส่งฟรีนะครับ ไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ อำเภอสมเด็จนะครับอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ ส่ง เอาจำนวนเยอะๆนะครับ ส่งให้ฟรีนะครับ เพราะว่าเราทำราคาส่งให้เลยนะครับถุงละสี่สิบบาทดูนะครับ แม่จุกนะครับ แน่นๆเลยนะครับ กระแทกลงให้เลยนะครับ แน่นๆเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาไปต่อได้เลย มีกำไรแน่นอน ขายถุงละหกสิบห้าบาทได้แน่นอนนะครับพวกนี้นะครับ จุให้เต็มๆเลยนะครับนี่เราเผาถ่านทุกวันนะครับ เตาเรามีสองลูกนะครับ นี่นะครับ เตาเรา เผาง่ายนะครับ ออกแบบเองนะครับ เตาเราก็ทำเองนะครับ มีน้ำส้มขนไม้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ